คุณครูค่ะ
เชิญรับชมค่ะ เอาเอาฟังทำไม
อ่าเร็วๆนักเรียนมาเข้าแถวได้แล้วอยู่ไหนเนี่ย มาเข้าแถวเร็วๆลูกมาเลยมาได้เวลาเข้าแถวแล้ว นี่ อย่าเสียงดังเด็กหญิงนี่เด็กหญิงเกต เข้าแถวได้แล้วยัง ยังไปเข้าแถวก่อน
วันนี้มีไก่ทอดไหมคะ
งั้นอย่าลืมมาส่งกันบ้านคุณนะมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะไป มีอย่าลืมส่งกันบ้านกูไม่ต้องเหลือเงินกลับบ้านนะไม่ต้องเหลือกลับบ้านนะ งดฟ้องงดฟ้อง ไปเรียนงดฟ้องเร็ว
ฟีฟ่าฟีฟ่าอยู่หัวหนู
งดฟ้องเร็วเรียน
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ คือสมมตินะครับ สมมติ สมมติคุณครูเป็นเด็ก สมมติว่าตอนยังเล็กคุณครูไปซนจนจานมันแตก คุณครูก็เก็บเรียบร้อย คุณแม่ก็ยังไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะตีไหมครับ
ไม่ตีหรอกค่ะ คุณแม่จะไม่ตีหนูหรอก เพราะหนูพูดความจริงไงคะ ถ้าหนูเป็นเด็กกล้าหาญ หนูก็รู้ว่าหนูทำอะไร ครูว่านะ ไม่ตีหรอกค่ะ
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ และสมมตินะครับ สมมติ สมมติคุณครูเป็นเด็ก สมมติว่าตอนยังเล็กแล้ววิทยุคุณพ่อก็เสีย คุณครูนั่นแหละที่ทำ คุณพ่อก็ยังไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะตีไหมครับ
อืม เด็กที่พูดความจริงนะคะ ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนหรอกจะตีลง บอกคุณพ่อไปเถอะค่ะว่าหนูเป็นคนทำ แล้วคุณพ่อจะภูมิใจมากเลย
ไปเซ็นก่อน
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ ขอสมมติเป็นเรื่องสุดท้ายตอนคุณครูมีคุณครู คุณครูของครูไม่อยู่ แล้วแจกันของครูก็แตก คุณครูนั่นแหละที่ทำ คุณครูของครูไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมคะ
แจกัน แจกันสีดำอันเล็กๆเอ่อ
ใครทำใครทำแจกันแตก
ที่อยู่บนโต๊ะคุณครู
ไม่ตีไม่ตีไม่ต
อืม ตอนนี้แตกแล้วใช่ไหมคะ
ี
ใช่ไหมคะ
คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกไหมคะ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมคะ